The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ จากกระแสตอบรับที่ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายจากซีรีส์รีเมคเรื่องดัง Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านเวอร์ชันไทย ที่รีเมคจากเกาหลีที่ได้พระเอกหนุ่มอย่างไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุล และออมสุชามานะยิ่ง ที่ออกอากาศทางช่อง True Asian Series และทางช่อง True Vision ห้าสิบหก แม้จะออกอากาศไปเมื่อช่วงปีที่แล้วแถมกระแสตอบรับที่ผ่านมาหลังออกอากาศไปนั้น ถือได้ว่าทำให้ทีมงานและโปรดิวเซอร์ละครเรื่องนี้อย่างอนันดาเอเวอริงแฮมต้องยิ้มกว้างๆได้เลยละค่ะ เพราะแฟนละครชาวไทยต่างก็ชื่นชอบแถมติดกันงอมแงมจนเกิดเป็นกระแสคู่จิ้นอย่างไมค์ออม ที่เรียกได้ว่าดังเปรี้ยงปร้างกันยกใหญ่ ล่าสุดบริษัท True Vision Group จำกัด จึงได้ร่วมจับมือกับบริษัท Hello Production เปิดตัวละครซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุด Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บ ซีรีส์รีเมคจากการ์ตูนญี่ปุ่นชื่อดัง อิตาซูรานาคิส ที่สร้างกันมาแล้วหลายเวอร์ชั่นทั่วเอเชีย นำแสดงโดยไมค์พิรัชต์และออมสุชา คู่จิ้นยอดนิยมที่กลับมาโคจรพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้รายการ The Columnist เทปพิเศษก็จะขอพาไปติดตามงานบวงสรวงละคร งานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์อย่างเป็นทางการ ตลอดจนเบื้องลึกเบื้องหลังพร้อมพูดคุยกับทีมงานผู้สร้างผู้จัดและนักแสดงนำของซีรีส์เรื่องนี้แบบ Exclusive ที่จะให้คุณได้รู้จักกับซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บกันมากขึ้น แล้ววันนี้ The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่สุดฮอตตอนนี้กับ topic ว่า True Vision จับมือ Hello Production เอาใจคอซีรีส์เปิดซีรีส์เรื่องใหม่ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อสุดพิเศษในคอลัมน์นี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ตอนแรกที่คุยเอ่อคุยว่าจะจะทำเรื่องอะไรดีนะ ก่อนที่คุยจากกับทางทรูอะค่ะก็แบบ เออ เราชอบเรื่องเนี้ย เราชอบเรื่องแกล้งจุ๊บเวอร์ชั่น ไต้หวัน มันเป็นซีรีส์ในดวงใจของหลาย ๆ คนทั่วเอเชียว่าเรื่องเนี้ย มันสนุกมันน่ารัก พอเราได้ทำปุ๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราต้องทำเต็มที่ มันไม่ได้เปลี่ยนนะ โครงอ่ะ โครงมันเหมือนเดิม โครงของของญี่ปุ่นนะคะคือญี่ปุ่นมันจะเราซื้อลิขสิทธิ์ จากการ์ตูนชื่ออิตาสุระนาคิต ก็คือมันเป็นฉบับการ์ตูนนะคะ มันมันมีโครงสร้างของมันอยู่แล้วอ่ะ โครงสร้างของมันคือแบบเขาจะมีแบบว่า ให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้บอกมาเป็นต้นฉบับเลยว่า เราต้องทำแบบนี้อย่าหลุดไปจากนี้ แต่นี้เราทำเนี่ยเราไม่ได้ปรับ แต่เราใส่ความแบบสนุกความน่ารัก ความเป็นไทย ความเป็น culture ของคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
สรัสวดี วงศ์สมเพ็ชรค่ะชื่อเล่นชื่อนายค่ะ เป็นหน้าที่ผู้กำกับซีรีส์รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บค่ะ Kiss Me ร่วมงานกับบริษัทนี้เรื่องแรกของพี่เป็นเป็นเอ่อ Full House ค่ะ Full House ไทยอะนะคะอือฮึแล้วก็แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองถ้าพูดถึงความแตกต่างระหว่างระหว่างเอ่อ Full House กับกับตัวรักล้นใจเราต้องบอกว่าค่อนข้างแตกต่างเยอะมากเพราะเนื่องจาก Full House จะเป็นเรื่องของตัวละครสองตัวที่อยู่ในบ้านเดียวกันโน่นนั่นนี่เกิดกิจกรรมโน่นนั่นนี่แล้วก็รักกันแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ คนกลุ่มใหญ่มันเป็นเรื่องของกลุ่มใหญ่เป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องของสถาบันครอบครัวที่ชัดเจนมากมีเรื่องของพ่อแม่มีเรื่องของตัวละครมีเรื่องของเพื่อนมีเรื่องของมิตรภาพขึ้นมาเพราะฉะนั้นนั้นความแตกต่างมันจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ความโกลาหลเยอะกว่าแน่ๆส่วนเนื้อเรื่องมันจริงก็คือเกิดจากที่คน ไอ คิว สองร้อย กับคน ไอ คิว ศูนย์ ถ้าสองคนต้องจูนกันแล้วมารักกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง พี่ชอบซีนจุ๊บทั้งหมดของเรื่องนี้ ถ้าเราพูดกันตรงๆเนี่ย original สมมุติสมมติว่า original มีจุ๊บประมาณสามครั้งของเรามีมากกว่านั้น ด้วยเหตุผลด้วยเหตุผลมันเป็นไปตามเนื้อเรื่องมันเป็นไปตาม step ของตัวละครมันเป็นเป็นเป็นไปตามโตของตัวละครซึ่งซีนจุ๊บพี่บอกเลยว่าพี่คุยกับพี่อนันดาตอนตอนที่เริ่มทำโปรเจกต์กันแล้วก็เราขอดีไซน์ซีนจุ๊บทั้งเรื่อง แต่ละจุ๊บแต่ละอันคุณต้องไม่ธรรมดา มันต้องเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่มเราใช้คำว่าท่ายากไปเรื่อยๆซึ่งมันจะไม่ใช่ท่าจุ๊บแบบคนปกติแน่ๆเอาว่าคนปกติถ้าจุ๊บท่านี้มีเมื่อยอ่ะ ซึ่งเรื่องนี้นักแสดงต้องทำได้และมันต้องทำให้ได้ดี ที่สำคัญได้ดีต้องสวย ฝืนธรรมชาติทั้งหมด <laughs> ติดตามชมได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ถือว่าเรียกน้ำย่อยทำความรู้จักกับซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บกันหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ช่วงหน้ารายการ The Columnist จะพาตามติดบรรยากาศพิธีบวงสรวงละครเรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บพร้อมพูดคุยกับทีมงานผู้จัดผู้กำกับและเหล่านักแสดงแบบ Exclusive สุดๆที่นี่ที่เดียวค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ เรียกว่าเตรียมถ่ายทำกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ กับซีรีส์รีเมค Playful Kiss แกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารัก เวอร์ชันไทยของผู้จัดพระเอกหนุ่มหล่ออนันดาเอฟลิงแฮม ที่ได้พระเอกนางเอกคู่จิ้นคู่ขวัญอย่างไมค์พิรัชต์และออมสุชามาประกบคู่กันอีกครั้ง หลังจากโด่งดังสุดขีดจากซีรีส์รีเมค Full House ตอนนี้คู่จิ้นไมค์ออมได้กลับมาเจอกันอีกครั้งตามคำเรียกร้องของแฟนๆ กับผลงานใหม่ซีรีส์รีเมคยอดฮิต Playful Kiss แกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารัก ซีรีส์ที่สร้างมาจากการ์ตูนชื่อดังอย่างอิตาสุรานาคิส จนถูกสร้างเป็นซีรีส์ในหลายเวอร์ชั่นทั้งญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลี และในเวอร์ชันไทยได้ชื่อว่า Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บและหลังจากที่ได้ถ่ายทำกันมาสักระยะหนึ่งทางทีมงานก็เลยขอฤกษ์ดีวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาจัดพิธีบวงสรวงพร้อมแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บอย่างเป็นทางการวันนี้ The Columnist ก็ไม่พลาดที่จะพาไปเกาะติดพิธีบวงสรวงเรื่องนี้กันค่ะ
Kiss me รักล้นใจ
ความยากของเรื่องนี้จริงๆน่าจะเป็นเรื่องของ ซีนไคลแม็กซ์เลยค่ะคือซีนทั้งหมดที่เนื่องจากเราชื่อเรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บ เพราะนั้นการจุ๊บกันของเราในแต่ละครั้งเราต้องเพิ่มเลเวลเราต้องเราต้องดีไซน์มันต้องเป็นท่าจุ๊บที่ถ้าลองไปฝึกทำดูมันจะยากกว่าปกติ แล้วเราแล้วเราก็ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่ม step เพิ่มเลเวลขึ้นไป จากจุบ step หนึ่งสองสามสี่หรือขึ้นไปเดี๋ยวไปนับเอาในซีรีส์เองว่ามีกี่จุ๊บ แต่พี่บอกเลยว่าซีนยากสุดคือซีนจุ๊บ อ๋อไหมถ้าเป็นคู่เนี้ยพี่เชื่อว่ารับผิดชอบตัวเทนเทนกับตะหลิวได้แล้วเอาอยู่ คือต้องบอกก่อนว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยเทนเทนตะหลิวเนี่ยมันยากมาก ตัวคนที่เล่นเทนเทนได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่เล่นเป็นเด็ก ไอ คิว สองร้อยอ่ะ ซึ่งในชีวิตจริงเราไม่มีใครรู้เลยว่าเด็ก ไอ คิว สองร้อยเล่นเป็นยังไง ซึ่งไม้ทำการบ้านดีมากไม้ไม้ศึกษาจากจากเด็กหรือคนที่เป็น ไอ คิว สองร้อย ที่เป็น ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบ up อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรืออะไรก็ช่างศึกษาแล้วดูว่า ไอ คิว พวกเนี้ยเขาเป็นยังไงวิธีความคิด วิธีการพูดหรืออะไรยังไงจนเราถึงมาแตกเป็น character เพราะใน character ของไม้พี่บอกเลยว่าเล่นเรื่องนี้เล่นยากเพราะไม้ต้องเล่นเป็นคนนิ่งเงียบ พูดน้อยพูดเสียงเบาแทบจะไม่ได้ยินบางคำดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ คือคือเขาต้องเล่นอย่างนั้นซึ่งมันหลุดจาก character เขามากว่า character เขาจริงๆเอาจริงๆไม้ไม่ได้เป็นคนนิ่งเงียบอย่างที่ทุกคนเห็นไม้เป็นเด็กขี้แกล้งมากในกองเขาจะเป็นเด็กแบบ alert โน่นนั่นนี่ถึงเวลาเข้าฉากเขาก็จะมีวินัยตั้งใจเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอถึงเวลาเข้าฉากเขาต้องเล่นตัวเนี้ยมันจะดิ่งมากเพราะฉะนั้นสมาธิเขาต้องดีมากกับเขาทีนี้มาพูดถึงออมสุชา เอ่อพี่ว่าเขาเขาพัฒนาขึ้นอีก step หนึ่งมากๆเพราะว่าเนื่องจากตัวละครตัวเนี้ยคนที่ ไอ คิว สูง โง่ ทุกอย่างช้า เพราะว่าเออเนื่องจากพี่สร้าง step ให้เขาเขาเขาช้าเพราะเกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้ความคิดช้าสมองทุกอย่างช้า มันเล่นยากมากนะคะเล่นยากที่จะเล่นยังไงให้ดูโง่ช้าแล้วไม่น่าเบื่อไม่น่ารำคาญ ไม่น่าหงุดหงิดอยู่ด้วยแล้วมีเสน่ห์แล้วมีความรู้สึกว่าอยากรักผู้หญิงคนเนี้ย เพราะฉะนั้นเขาเขาก็ต้องศึกษาตัวนี้เยอะคือคือเรามีการเวิร์กช็อปมาคุยกันในในตัวละครตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนจนบางครั้งเราต้องแบบเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออมออมหนูเล่นโง่ไปลูก นิดนึงกลับมานิดนึงลูกโง่ไปโง่ไปโง่ไปลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับบางทีแบบเฮ้ยแกกำลังจะฉลาดไม่ได้โง่โง่กลับมาโง่กลับมาช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ว่าท้าทายตัวเขาดีค่ะ
อีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ถือเป็นหัวใจหลักของเรื่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นผู้เขียนบท ซึ่งซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บเราได้นักแต่งเพลงแถมยังเป็นศิลปินอันดับต้นๆของประเทศ อย่างคุณเจี๊ยบวัฒนามาเป็นผู้เขียนบทให้กับซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองค่ะ
ที่มาที่ไปของการเขียนบทเรื่องนี้ใช่ไหมคะ มาเรื่องมาจากนภัสรินมาจากบอสของเฮโล คือนางเป็นติ่งละครเรื่องนี้ ซีรีส์เรื่องนี้ใช้คำผิดนางเป็นติ่ง ใช้คำว่าเป็นติ่งเลย นางก็แบบว่าพอจบ Full House ปุ๊บนางก็โยนมาพี่เจี๊ยบเรื่องนี้น่ารักมากกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งงานนี้งานเราก็โอเคโอเคก็ได้ก็ไปดูแล้วดูเวอร์ชันแรกนี่มันคือไต้หวัน ก็ดูไต้หวันมาดูไต้หวันเสร็จก็มาดูเกาหลี ดูเกาหลีเสร็จก็มาดูญี่ปุ่น ก็คือต้องดูทุกทุกเวอร์เลยอะค่ะเออเพื่อเพื่อที่จะรู้ว่าเขาทำอะไรกันมาก่อนหน้านั้นบ้างแล้ว แล้วก็ เพื่อที่จะจะขมวดแล้วก็ตีความในแบบของของเรา คือตอน Full House เรามี Halo Style อยู่ ก็คือเรา cover ก็จริงเรา remake ก็จริงแต่เราทำในแบบของเราแบบไทยๆ อย่างที่สองก็คือเรื่องนี้ก็เช่นกัน เพราะว่า original มันคือเขา remake กันมาจนแบบหลายรอบแล้วมันก็ช้ำแล้ว ทีนี้พอเราจะมาทำมันก็ก็เลยมีความรู้สึกว่า เราเราควรจะปรับอะไรนิดนึงในแบบของเรา แล้วก็ในแบบของเฮโลด้วย งานนี้คน proof บทเยอะมากก็คือนันดา บอสเป็นติ่งก็ต้อง proof ผ่านติ่งด้วยเป็นตัวแทนติ่งทุกอย่าง อันนี้ต้องมีนะเธอ อันนี้เธอไม่มีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่นายในแง่ของความอยากที่จะทำนู่นทำนี่กับไมค์ออมด้วย คือไอ้บทจูบเนี่ยมันก็ดันเครียด เพราะว่าตอน Full House ไอซีนไอติมมันก็ฟินมากเนี้ยจูบใน Kiss Me เนี่ยในรักล้นใจนายแกล้งจุ๊บเนี่ยทุกเวอร์ชั่นเลยอะเราก็นั่งดูกันแบบเวิร์กช็อปกันจริงๆ คือนั่งดูกันทุกคนเลยว่าเวอร์ชันนี้เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบนี้ ซึ่งจริงๆเขาค่อนข้างคล้ายกัน scene by scene เลย แต่ของเราเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่า โอเค เราจะไม่เราจะไม่ follow ตามนั้น จะสไลด์มันไปนิดหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อคนดูจะได้ไม่รู้สึกว่ามัน คาดเดาได้หรืออะไรยังไง แต่อันนี้ต้องต้องอุบค่ะ ต้องอุบไว้ก่อน
หลังจากพูดคุยกับทีมงานผู้สร้างผู้จัดและผู้กำกับไปพอหอมปากหอมคอแล้ว แน่นอนว่าทางรายการ The Columnist คงพลาดไม่ได้เลยที่จะขอพูดคุยกับการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งของคู่จิ้นสุดฮอตอย่างหนุ่มไมค์พิรัชต์และสาวออมสุชา ว่าทั้งคู่มีความรู้สึกอย่างไรกับการกลับมาพบกันอีกครั้ง และครั้งนี้จะทำให้คนดูได้จิ้นหนักกว่าเดิมอีกหรือเปล่าคะ
ออมรับบทเป็นตะหลิวค่ะ ตะหลิวก็จะเป็น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ ไอ คิว ไม่ได้สูงมาก แล้วก็จะมีความแบบ ช้าๆ เฉยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตะหลิวเนี่ยเธอดันไปแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ genius มากๆ แล้วก็เข้ามาในโรงเรียนนะคะ เหมือนย้ายเข้ามาแล้วก็แบบ popular มาก
ผมก็เล่นเป็นเท็นเท็นนะครับผมซึ่งก็เป็น character ที่ ในเรื่องเนี่ยทุกคนจะบอกว่า ไอ คิว สองร้อย แต่ก็ผมมองว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดในเรื่องของ การเรียนหรือว่าเรื่องต่างๆแต่ว่าเขาเป็นคนที่โง่เรื่องความรักเป็นตัวละครที่นิ่งๆพูดน้อยแล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยที่จะแบบว่า พูดคุยกับใครมากนักอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พยายาม ไม่ทำการบ้าน <laughs> เพราะว่า ถ้าทำการบ้านแล้วออมจะตั้งใจมากไป แบบเวลาที่ตั้งใจมากไปแล้วมันจะไม่เป็นตัวละครนะคะ คือแววตาหรืออะไรก็ตามมันจะคิดมาแล้ว วิเคราะห์บทหรืออะไรแบบนี้มาแล้ว เราอ่านบทเราเข้าใจแต่เราต้องลืมมันไปซะ แล้วเราก็อยู่กับสถานการณ์ตรงหน้าให้ได้มากที่สุด
ก็คือในเรื่องนี้เนี่ยคือผมค่อนข้างทำการบ้านค่อนข้างเยอะเพราะว่าด้วยด้วยตัวละครเนี่ยคือมันบอกอยู่แล้วแหละว่ามันต้อง ไอ คิว สองร้อย เพราะฉะนั้นผมก็เลย หาอะไรที่ในบทเนี่ยบางทีไม่มีในบทนี้ต้องทำให้แบบ ทุกคนว้าวเท็นเท็นตอบคำถามนี้ได้ไงหรือว่าเฮ้ยเท็นเท็นทำได้ยังไงครับก็การกลับมาร่วมงานของทีมงานเดิมๆเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเราปิดเทอมของ Full House ไปแล้วเรามาเปิดเทอมนี้ขึ้นปีสองกับเอ่อ Kiss Me ซึ่งมันเหมือนกับการไปโรงเรียนที่แบบเราไม่ได้เจอเพื่อนนานๆแล้วเราก็มาเจอกันนะการร่วมงานกับออมก็เหมือนเดิมครับปกติครับผมนะฮะก็ตีกันเรื่อยๆ
จริงๆมันเป็นความคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะกับทีมงาน คือเราก็เหมือนเป็นแบบครอบครัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับไมค์เขาก็เหมือนเป็นเป็น partner ในการทำงานที่ถ้าเป็นนักกีฬาแบดมินตันเราก็อยู่ทีมเดียวกัน
คือกลายเป็นว่าเราพูดกันตรงๆได้ทุกเรื่องคือถ้าสมมติว่าไม้ผิดอะไรหรือว่าไม้แบบเล่นไม่ดีหรืออะไรเงี้ยออมก็จะบอกเตือนซึ่งถ้าเป็นคนอื่นที่เราไม่สนิทเราก็จะไม่กล้าเตือนมันมีมันมีจูบเยอะมากๆเลยในเรื่องนี้ด้วยเป็นเป็นการจูบที่ต้องไม่ธรรมดาครับผมด้วยความที่ชื่อมันเรื่องเรื่องมันชื่อ Kiss Me ครับผมนะแต่ว่ามันจะเป็นจูบที่แบบ เป็นจูบโรแมนติกที่น่ารักน่ารักและเป็น moment จำที่แบบว่าเออจูบนี้ของฉากนี้จูบนี้ของฉากนี้อะไรเงี้ยฮะ
โอ้โหแต่ถ้าพูดถึงความยากก็ยากจริงนะ ถ้านึกนึกดูแล้วแต่ละฉากบางทีแบบคอเคล็ดแบบจูบอะไรคอแบบกลับไปนี่หนูต้องนวดไปสามวันอย่างเงี้ย เออแต่ต้องรอชมกันน่ะ
เล่นเป็นแม่ของเท็นเท็นชื่อตัวละครว่าแม่แก้ว แล้วก็บุคลิกเป็นคน หลากหลายอารมณ์ นึกจะหัวเราะก็หัวเราะหัวเราะได้ทั้งน้ำตาน้ำร้องไห้อยู่ก็หัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเป็นแม่ที่รักลูกมากแล้วก็อยากมีลูกสาว ก็เลยเอาตะหลิวก็คือลูกเพื่อนก็คือน้องออมเนี่ย มาเลี้ยงดูปูเสือเป็นลูกสาวอะไรเงี้ยแล้วก็เชียร์ให้ลูกชายกับลูกสาวรักกัน
ก็รับบทเป็นคิงครับผม ก็เป็นคนที่ ซื่อบื้อนะครับผม แล้วก็เรียนไม่เก่งอยู่ห้องบ๊วย แล้วก็ อยู่ห้องเดียวกับตะหลิว ซึ่งเป็นนางเอกนะครับ ก็จะ ชอบนางเอกมาก รักนางเอกมาก แล้วก็จะเป็นคนที่เกเรกับคนอื่น ยกเว้นนางเอก
เอ่อเตเล่นบทเป็นพี่แดนครับ ในตัวละครเรื่องนี้ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ของทุกคนเลย แล้วก็เป็นรุ่นพี่ประมาณปีสามนึงแล้วก็ไปรับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ character ก็จะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาแต่ว่าในทางกลับกันก็จะชอบผู้หญิง ที่แบบแอบชอบเขาจะเป็นแบบแนวพระรองอะครับ
เรื่องนี้ก็รับบทเป็นยูยี่ค่ะ บุคลิกของยูยี่เนี่ยก็จะแบบว่าแก่นๆซ่าๆจะเป็นแบบหัวโจกก็คือใครเนี่ยมาทำอะไรเพื่อนเราไม่ได้เลย เราจะเป็นคนแบบจะต้องปกป้อง คือใครมาทำเนี่ยเราตบตลอดฟาดเตะต่อยชก ก็จะแบบแนวแนวห้าวๆด้วย แล้วก็แก่นๆซ่าๆค่ะ
ค่ะได้รับบทเป็นชื่อน้ำค้างค่ะ character เป็นเอ่อเป็นคนที่ฉลาดมาก มั่นใจมาก แล้วก็จะเป็นเพื่อนของเทนเทนนะคะ คือนางจะเรียนที่โรงเรียนไม่เหมือนไม่โรงเรียนเดียวกับเทนเทนนะคะคนโรงเรียนกันแต่ว่าน้ำค้างเนี่ยเห็นเทนเทนแล้วชอบก็เลยติดตามไปเรื่อยๆ
และอีกหนึ่งนักแสดงนำของเรื่องนี้ที่จะมาสร้างสีสันแถมยังรับบทบาทสำคัญของเรื่อง ที่เป็นตัวเชื่อมความน่ารักระหว่างคู่จิ้นของซีรีส์เรื่องนี้ ต้องขอแนะนำคนนี้ เอ้ย ตัวนี้เลยค่ะ น้องแงว แมวน้อยที่จะมาสร้างสีสันและความน่ารักให้กับเรื่องนี้นั่นเอง
นางเอกเราเป็นคนรักสัตว์มากค่ะ รักมาก ต้องเล่นกับแมว อ่ะซีนนี้อ่ะเอาเอาเอาไม้เล่นก่อน ไม้เล่นกับแมว ผ่านฉลุยแมวขึ้นตัวได้หมด blah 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 ไม่มีปัญหาปุ๊บอ่ะสุชาหนูเล่นกับแมวนะลูกหนูต้องเอาแมวมาอย่างนี้นะลูกนะแล้วคือเขาเดินไปหนูก็จับเข้ามานะลูก ไม่รู้นางอยู่กับแมวยังไงค่ะแมวเดินหนีตลอดเลย
ทำไมอะทำไมสัตว์ไม่รักเรา <laughs> แมวต้องอยู่กับออมตลอดเวลา แต่คือเวลาจะถ่ายที่ไรเนี่ยชอบเดินหนีชอบแบบงับบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็หลอกล่อบ้าง เอาอันนั้นมันเล่นเอาแบบหาอุปกรณ์อะค่ะมาหลอกล่อแล้วก็เล่นเล่นกับเขา แต่บางทีเขาก็เขาก็มีความเป็นนักแสดงสูงนะคะเขาก็เขาก็แบบอาจจะเฟกใส่เราหรือเปล่าเราไม่รู้เวลาเล่น แต่ก็ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
มันเป็นผู้หญิง มันก็ต้องชอบเทนเทน
ซนมากเลยนะเวลาอยู่กับไม้อะครับมันก็จะมี moment บาง moment ที่แบบว่าเอ่อไม้กับแมวจะค่อนข้างอยู่ด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะแบบว่าบางบางเวลาไม้ก็จะแบบนอนหลับในกองไม้ก็จะเอาแมวมานอนตรงนี้แล้วมันก็จะหลับแล้วก็จะเป็นภาพที่แบบหลับบนเก้าอี้แล้วก็แมวก็จะนอนอยู่บนอกอะไรเงี้ยด้วยกันอะไรเงี้ยฮะมันก็จะแบบต้องสร้างความผูกพันกับแมวอะไรเงี้ยครับผม
นี่ก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเบาๆ ที่ทำให้เราได้รู้จักกับนักแสดงซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บแบบหอมปากหอมคอนะคะ ช่วงหน้ารายการ The Columnist จะพาคุณไปพบกับบรรยากาศวันแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บแบบเป็นทางการ รับรองว่ายิ่งใหญ่สมการรอคอยแน่นอนค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ หลังจากที่เราได้พาไปชมบรรยากาศพิธีบวงสรวงซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บแบบเกาะติดพร้อมพูดคุยกับทีมผู้สร้าง ผู้จัดและนักแสดงนำของซีรีส์เรื่องนี้แบบ Exclusive สุดๆกันมาแล้วเมื่อเบรกที่แล้ว ช่วงนี้ทางรายการ The Columnist จะพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บอย่างเป็นทางการที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่ผ่านมา ที่เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับอย่างดีจากกองทัพสื่อมวลชน แขกผู้มีเกียรติ รวมไปถึงคอซีรีส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนคลับของคู่จิ้นไมค์ออม ที่ขนกันมาอย่างคับคั่งเลยล่ะค่ะ
การกลับมาร่วมงานกันเป็นครั้งที่สอง มันรู้สึกยังไงในระหว่างสองคนนี้คือมันมัน จูบกันง่ายขึ้นไหมหรือยังไง
เอ่อ
รู้สึก
ทุกครั้งเหมือนเป็นครั้งแรกครับ
ถ้าไม่หยุดกรี๊ดก็จะให้จูบกันจริงๆแล้วนะ
ยังไงนะครับ
เทคสอง
ผู้กำกับว่าไงครับผู้กำกับเมื่อกี้ผ่านไปด้าน
พวกเราก็ทั้งทีมงานทุกคนนะคะตั้งใจเป็นอย่างมากแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเอ่อเปิดใจที่จะดูซีรีส์ของเรานะคะ
วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวนะครับเป็นการแถลงข่าวละครเรื่องใหม่ของของ True นะครับซึ่งละครเรื่องนี้ก็ชื่อว่า Kiss Me ซึ่งเป็นบทประพันธ์มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ละครเรื่องนี้จะลงฉายที่ช่อง True for You แล้วก็ True Vision นะครับ มันเป็นงานที่ต่อจาก ที่เราเคยทำกับทีม Halo ของคุณอนันดานะฮะคือตอนนั้นเราทำเรื่องแรกที่ประสบความสำเร็จมากๆก็คือ Full House คือเสียงตอบรับมันไม่ใช่เฉพาะ ใน ในประเทศไทยนะ คือมันไปประเทศจีนไปประเทศอื่นๆเยอะแยะมากนะคะแล้วก็คิดว่าอันนี้มันเป็นซีรีส์ที่ที่ตัว True Vision เองหรือ True เองเนี่ย ได้ได้สร้างชื่อไปแล้วล่ะนะครับคือมันก็เราไปลงทะเบียนไปแล้วว่า เราเราสร้างละครคุณภาพแบบนี้นะใช่ไหมฮะมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าในงานต่อๆไปซึ่งบริษัท True True Vision หรือ True Vision Original ที่เราตั้งตั้งชื่อโครงการไว้เนี่ย ผลิตละครอะไรออกมาก็ตาม มันก็จะทำให้ เราเดินทางออกไปสู่ ตลาด นอกประเทศง่ายขึ้น
เอ่อ Kiss Me นี่มาจากแฟนคลับล้วนๆเลย เอ่อ ซึ่งมันก็เคย มีเวอร์ชันเกาหลีเวอร์ชันไต้หวันแต่ original มาจากการ์ตูนเราไม่อยากไปไปซ้ำกับคนอื่นนะฮะเราก็เลยพยายามจะคิดให้มัน ให้มันเป็นแบบจังหวะใหม่ๆที่แบบคนไม่เคยเห็นนะเพราะมันมันก็เป็นจุดที่คนเขาคาดหวังอยู่แล้วไงก็เลยแบบ ไม่อยากให้เขาแค่รู้สึกว่าอ๋อเออมันก็มันก็ประมาณนั้นแหละอะไรเงี้ยอยากให้เขาแบบ โหยแบบ ฟินจิกหมอนแบบอ้ามัน คิดได้ไงเนี่ยอะไรเงี้ยเออก็เลยต้องปั้นหน่อย เราก็เลยอยากให้แฟนคลับสมหวัง เพราะเราทำเพื่อเขาไง ก็เลยคิดอยู่แค่นี้จริงๆแล้ว
น่ารักมากเลย
ค่ะก็พวกเรารวมตัวกันมาตั้งแต่ซีรีส์เรื่องแรกที่น้องออมน้องไมค์เขาแสดงด้วยกันนะคะเรื่อง Full House ตอนนี้เราก็รอซีรีส์เรื่องใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะใกล้ on air แล้วนะคะ พวกเราก็ติดตามผลงานน้องเออจากที่ความสามารถแล้วก็ฝีมือการแสดงของน้องทั้งสองคนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ยังจิ้นแล้วก็ฟินน้องอยู่นะคะ ติดตามผลงานน้องตลอดค่ะ
พบกับเรื่องราวความรักของทั้งคู่ ที่จะกลับมาทำให้คุณฟินเวอร์อีกครั้ง
เราว่าคนทำงานทุกคนตั้งใจ ตั้งใจอยากให้ทุกคนชอบ จะบอกว่าไม่คาดหวังเลยก็ไม่ใช่ แต่เราเห็นคนวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราแค่เนี้ยเรา happy ละคนเฝ้ารอ
เรื่องนี้เราตั้งใจทำงานทั้งทีมงานและนักแสดงเราเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับเขามาก แล้วเราทำในแบบฉบับของคนไทย ในทำในเหตุและผลของคนไทย เรื่องเราก็จะไม่เราเกาะเส้นเรื่องของเขา แต่ตัวเรื่องเราเราก็มีในแบบของเรายังไงก็ฝากด้วยค่ะ
ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับติ่งด้วยในแง่ของบทว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ติ่งคุ้นเคยนะจ๊ะติ่งต้องใจเย็นๆ แล้วก็ ในส่วนของ ความคาดหวังภาพรวมของตัวละครของทั้งหมดเลยจิ๊บก็ค่อนข้างมั่นใจในทีมอะค่ะเพราะว่าทั้งหมดมันไม่ได้ดีที่บทหรือไม่อะไรที่บทอย่างเดียวคือเราทุกคนทำงานกันทุกฝ่ายแล้วก็ทุกคนทุ่มลงไปเพื่อที่จะให้ภาพรวมของมันออกมาเป็นเป็นอย่างที่เฮโลเป็นเป็นอย่างที่คนดูน่าจะสนุกกับมัน
ฝากแฟนๆ The Columnist นะคะ ติดตามซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่เคยดูแล้วเราจะชื่นชอบในเวอร์ชันไหน แต่ว่าคิดว่าอุ๊ยไม่ไม่กล้าที่จะดู เพราะว่ากลัวแบบทำลายจินตนาการที่เขามีกับการ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้แบบเปิดใจกับซีรีส์ของเรา เพราะว่าเราทำเพื่อแฟนๆที่รอดูเราทั่วเอเชีย มันคืออะไรที่มัน มันเป็นความท้าทายของออมและถ้าเกิดเราทำให้คนที่ดูทั่วเอเชียเขา happy ได้ เขาก็จะรู้จักประเทศเรามากขึ้น รู้จัก อุตสาหกรรมบันเทิงไทยมากขึ้น ก็อยากให้คนไทยช่วยสนับสนุนกันเองด้วยค่ะ
สิ่งที่คาดหวังอย่างเดียวเลยก็คือขอให้คนที่ดูละครเรื่องนี้เนี่ยมีความสุขไปกับมัน แล้วก็ยิ้มไปกับมัน ก็เหมือนกับตอน Full House ที่มันทำให้หลาย ๆ คนที่ ไม่ว่าจะมีปัญหาในชีวิต หรือว่ากำลังเครียดอยู่สามารถยิ้มได้ เพราะว่ามันตลกมันแบบ มันเป็นอะไรที่สดใสแล้วมันก็ร่าเริงนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนที่ดูเนี่ยขอแค่มีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังดูอยู่
ฝากละครเรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บไทยแลนด์ไว้ด้วยนะคะ
จบเลยจบเลยจบเลย รักนะจุ๊บจุ๊บ Kiss me เย้
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของบรรยากาศจากงานบวงสรวงและการแถลงข่าวการเปิดตัวซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บ อีกหนึ่งผลงานดีๆที่น่าติดตามจากการจับมือร่วมกันสร้างจากบริษัท True Vision จำกัด และบริษัท Hello Production เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยอาจจะคุ้นเคยกับซีรีส์เรื่องนี้ในเวอร์ชันเกาหลีและเวอร์ชันไต้หวันกันมาบ้างแล้ว มารอดูกันค่ะว่าเวอร์ชันไทยกับ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บจะน่ารักสมการรอคอยขนาดไหน และการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งของไม้และออม จะทำให้คุณได้จิ้นหนักแค่ไหน เอาเป็นว่าถ้าทางรายการ The Columnist ทราบกำหนดการออกอากาศเมื่อไหร่ จะรีบแจ้งมาให้คอซีรีส์ได้ทราบอย่างเร็วเลยนะคะ เอาเป็นว่าอดใจรอกันสักนิด รับรองได้จิ้นได้จิกหมอนกันไม่นานนี้แน่นอนค่ะ